สวัสดีครับปีนี้ก็มาอีกแล้วนะครับ รับเครื่องดื่มอะไรดีฮะ
ขอ First and Last View ที่
ได้ครับผม First and Last View ครับ
ผมเจอเธอครั้งแรกที่นี่
รับอะไรดีครับ
เอ่อแนะนำหน่อยครับ
นี้ปลานิ่มบัวลอยครับ
วินเพื่อน
เอ้า
เป็นไงรอนานไหมวะ
เฮ้ยไม่นานเพิ่งมาถึงเมื่อกี้เอง
ไม่เจอกันนานเลยเรารอบนี้มากี่วันวะ
อาทิตย์หนึ่งได้อะเดี๋ยวถ่ายงานเสร็จกูก็กลับแล้ว
โอเคงั้นสวยเลย ร้านนี้สาวๆสวยๆเพียบ ถ้ามึงต้องการคนไหนสนใจคนไหนมึงบอกเลยเดี๋ยวกูจัดให้
ชุดแดง
เฮ้ยคนนั้นไม่ได้ นั่นแฟนน้องกูชื่อแป้ง
เอาไอ้สัตว์เอ้ยมาแดกเหล้าดีกว่า
โอเคจัดไป
รับอะไรดีครับ
อ่าจัดมาเลยครับ นั่นไงไอ้อาร์มน้องกูมันมาแล้ว อาร์ม
พี่โอ๊ตสวัสดีครับ
นี่ครับ นี่วินเพื่อนพี่สนิทกันตอนไปทำงานที่กรุงเทพ
อืมพี่วินสวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่โอ๊ตเพิ่งมาเหรอทำไมแป้งไม่เห็นเลยอะ
ครับเพิ่งมาครับ
พี่วินมาคนเดียวเหรอครับ
อ๋อใช่ครับพอดีพี่มาทำงานครับ
เอออาร์ม
ครับผม
ถ้าว่างอ่ะพาเพื่อนพี่เที่ยวด้วยนะพอดีช่วงนี้พี่งานเยอะมันอยู่คนเดียวเดี๋ยวมันเหงา
อ๋อได้ครับพี่ช่วงนี้ผมว่างอยู่พอดีครับ
ไปกินเหล้ากันเอาอะไรอ่ะสั่งเลย
ได้ได้พี่
มีอะไรแนะนำบ้างคะ
รับเป็นอะไรดีครับ
อยากได้แบบเมาเมา
นอนไม่หลับฉัน นอนไม่หลับ หัวใจฉันมันปวด นอนไม่หลับฉันนอนไม่หลับหาหนทางยังไม่ได้เลย
ก็แค่ไปทำงานจริงๆไม่มีอะไร
ใช่เหรอ
เชื่อเขาสิจริงๆจริงๆตัวเองเชื่อเขาดิแค่ไปทำงานจริงๆมันไม่มีอะไรเลย
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อก็ไม่ต้องเชื่อเขาเหนื่อยจะอธิบายแล้ว
เออไม่มีอะไรต้องคุยกันแล้ว
ฮัลโหลมึงมารับหน่อยได้ไหมอ่ะโอเคโอเคเดี๋ยวไปรอข้างหน้านะโอเคโอเคเอ้าพี่วินสวัสดีค่ะ
พี่วินรอแป๊บนะพี่น้องกำลังแต่งหน้าเดี๋ยวออกมา
นี่
ไม่คิดเลยนะวันนี้ช่างภาพจะเป็นพี่วินอ่ะ
พี่ก็ไม่คิดเหมือนกันว่านางแบบจะเป็นแป้งอะ
ไหนดู
แต่ดูรูปนี้ดีกว่า
เออวันนั้นขอโทษนะที่ร้านกาแฟที่เสียมารยาทอ่ะ
อ๋อไม่เป็นไรครับ
อืม
อ้าวพี่วินเป็นช่างภาพวันนี้เหรอครับเนี่ยโลกกลมจริงๆเลยคืนนี้เราไปเที่ยวกันพี่เดี๋ยวผมพาไป
โอเคจัดไปน้องดูรูปต่อดีกว่าไหม
ในเรื่องกับตัวจริงอยู่ไหนสวย
ทำตัวจริงอยู่นะ
จริงหรือเปล่าไหนถ่ายไปกี่รูปเนี่ย
ตาค้างกลางคืนหัวใจเต้นแรงคิดไปต่างๆโลกนี้มันเริ่มช้า นาฬิกาเดินไป ใจฉันหยุดนิ่งต้องการแค่ให้หลับลงแต่ทำไงก็ไม่ไหว นอนไม่หลับฉัน นอนไม่หลับ หัวใจฉันมันปวด นอนไม่หลับฉัน นอนไม่หลับหาหนทางยังไม่ได้เลย นั่งรวมความคิดเหมือนไม่หลับเป็นเดือนครึ่งหลับครึ่งตื่นทุกความเจ็บไม่เยือน นอนไม่หลับฉัน นอนไม่หลับ หัวใจฉันมันปวด นอนไม่หลับฉัน นอนไม่หลับหาหนทางยังไม่ได้เลย นั่งรวบรวมความคิดเหมือนไม่หลับเป็นเดือนครึ่งหลับครึ่งตื่นทุกความเจ็บไม่เยือน อยากให้เธอรู้ฉันมันคิดถึงเธอทุกคืนทุกเวลาไม่มีวันหยุด อยากให้เธอรู้ฉันมันคิดถึงเธอ ทุกคืนทุกเวลาไม่มีวันหยุด นาฬิกาเดินไปใจฉันหยุดนิ่งต้องการแค่ให้หลับลงแต่ทำไงก็ไม่ไหว นอนไม่หลับฉัน นอนไม่หลับ หัวใจฉันมันปวด นอนไม่หลับฉัน นอนไม่หลับหาหนทางยังไม่ได้เลย นอนไม่หลับฉัน นอนไม่หลับ หัวใจฉันมันปวด นอนไม่หลับฉัน นอนไม่หลับ หัวใจฉันมันปวด
จริงๆมันจบมานานแล้วพี่ เราแค่พยายามยื้อกันอยู่อะ วันนี้มันควรจบลงแล้วจริงๆ
พี่ชอบแป้งนะ ผมยอมแลกทุกอย่าง ทั้งเพื่อน ทั้งน้อง เพื่อเธอ คุณคิดว่าการจบความสัมพันธ์แบบไหนเจ็บปวดที่สุด สำหรับผมแล้ว มันคือการที่เราเสียคนคนหนึ่งไป ทั้งที่ยังรักเขาหมดหัวใจ
ขอโทษนะคะ พี่มาคนเดียวเหรอคะ หนูขอนั่งด้วยได้ไหม
ขอบคุณครับ แต่ผมอยากอยู่คนเดียว
พี่รับอะไรเพิ่มไหมครับ
มีแนะนำไหมครับ
อ่าผมดูเหมือนพี่เห็นอะไรบางอย่างเลยครับที่ผมไม่เห็นให้ผมไปแนะนำเป็น First and last view แล้วกันนะครับมีผู้หญิงคนหนึ่งอะครับเขาขอให้ผมคิดค็อกเทลรับงานแต่งให้เขา เขาอยากแต่งงานกับผู้ชายที่เขารักที่หาดไม้ขาวครับแต่จากนั้นเขาก็ไม่มาอีกเลยนะครับลองดูไหมครับ
คนที่เข้ามาคุยกับพี่เมื่อคืนนี้พี่ชอบเขาไหมคะ
ไม่ครับ พี่รักใครไม่ได้อีกแล้วนอกจากแป้ง
งั้นหนูจะอยู่กับพี่ตลอดไปเลยค่ะ
ครับสำหรับค็อกเทลตัวนี้นะครับผมมีชื่อว่า First and Last View นะครับวิวแรกและวิวสุดท้ายที่เราจะได้เห็น นะครับได้แรงบันดาลใจมาจากหาดไม้ขาว ซึ่งถ้าเราเดินทางเข้าหรือออกภูเก็ตทางอากาศนะครับเวลาเครื่องบิน landing ลง เราจะได้เห็นหาดไม้ขาว เป็นวิวแรก เวลาเรามาเยือนภูเก็ต และเราจะได้เห็นมันเป็นวิวสุดท้ายเมื่อเครื่องบิน take off ออกจากจังหวัดภูเก็ต นะครับซึ่งแรงบันดาลใจเนี้ยทำให้ผมรู้สึกว่าบางสิ่งบางอย่าง เราอาจจะได้เห็นมันแค่ไม่กี่ครั้งในชีวิต นะครับส่วนผสมของค็อกเทลตัวนี้นะครับเหล้าเบจะเป็นวอดก้า นะครับมีส่วนผสมของน้ำเสาวรส นะแล้วก็มีส่วนผสมของนมแพะด้วยโยเกิร์ต นะครับผมซึ่งตัวค็อกเทลตัวนี้ผ่านกรรมวิธีพิเศษเรียกว่า clarification หรือว่าการ clarify นะครับเพื่อให้ค็อกเทลเนี่ยมีความใสในเมื่อเราใส่โยเกิร์ตลงไปเครื่องดื่มก็จะมีความขาวๆขุ่นๆมัวๆเราใช้วิธีการให้กรดหรือ acid เนี่ยเข้าไปจับตัวกับไขมันในโยเกิร์ตนะครับแล้วดึงสีของโยเกิร์ตออกไปแล้วกรองผ่านกระดาษกรองกาแฟเหลือไว้แค่ความใสและกลิ่นของโยเกิร์ตและนมแพะ นะครับผม เริ่มทำกันเลย นะครับตัวนี้เราผ่านการ clarify เรียบร้อยแล้วนะครับเครื่องดื่มจะใส เหมือนน้ำนะครับผม ซึ่งกรรมวิธีในการทำเนี่ยค่อนข้างใช้เวลานานแล้วก็ยุ่งยากพอสมควร แล้วตัวนี้ด้วยความที่ค็อกเทลเนี่ยผ่านกรรมวิธี clarify และแช่เย็นมาแล้วแค่ต้องการ stir ให้มันเย็นขึ้นอีกนิดหน่อยนะครับ ดอกไม้นะครับผม เรียบร้อยครับ First and last view Enjoy ครับ